เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบสวัสดีจ้าฉันคือลูกเจี๊ยบ เหมียวเหมียวเหมียวสวัสดีจ้าฉันคือเหมียว สวัสดีค่ะพี่เก๋ศรีบัวกันทวงศ์อาสาสมัคร we are happy วันนี้จะมาชวนทำสมุดพูดได้นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้างอุปกรณ์ประกอบไปด้วยกระดาษสีกระดาษขาวสีเมจิกกรรไกรสีเทียนและกาวขั้นตอนที่หนึ่งนะคะเราจะพับกระดาษนะคะครึ่งหนึ่ง ตามไซส์ที่เราต้องการนะคะแล้วเราก็พับครึ่งหนึ่ง พอพับเสร็จแล้วนะคะเราจะต้องกะระยะของกระดาษว่าเราต้องการให้ปากนะคะอยู่ตรงไหนนะคะ แล้วเราก็ใช้กรรไกรค่ะตัดเข้าไปนะคะการตัดเข้าไปกะระยะว่าเราต้องการปากเล็กหรือปากกว้างนะคะเราก็ตัดไปเลยค่ะ เรา หลังจากที่เราตัดเสร็จแล้วนะคะเราก็จะ เป็นขั้นตอนของการพับทำปากนะคะเราจะพับกระดาษที่เราตัดนะคะมาแบบนี้ แล้วกดลงไปแน่นๆ นี่คือรูปปากนะคะ จากนั้นเราจะใช้มือนะคะดันด้านนี้นะคะฟึบ ให้มันแหลมออกมาแล้วเราก็พับกระดาษค่ะ ปึ๊บ เห็นไหมคะ เราก็จะได้รูปปาก แบบนี้เราสามารถที่จะวาดรูป สัตว์ ผักผลไม้อะไรก็ได้นะคะลงไปในนี้ค่ะวันนี้เราจะมาวาดรูปกุ๊กไก่กันก่อนนะคะ จากนั้นเราก็ วาดรูปเลยค่ะ เรียบร้อย ถ้าหากเราจะทำเป็นเล่มนะคะ เราก็แค่นะคะ พับตรงนี้แล้วนำอีก ส่วนหนึ่งนะคะ มาประกอบกันด้วยการทากาวไปเลยค่ะ เราก็จะใช้ภาพที่เราวาดเสร็จนะคะ อีกภาพหนึ่งเราก็ติดกาวลงไปเลยนะคะ โดยที่เน้นให้สันตรงนี้นะคะ มันเท่ากันค่ะ หลังจากที่เราได้รูปเล่มตามจำนวนที่เราต้องการแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปคือการทำปกค่ะ เราจะตัดกระดาษสีนะคะ จะเลือกกระดาษสีที่มีสองด้านก็ได้นะคะ อันนี้เก๋ใช้กระดาษ เก่านะคะ มาทำนะคะ เราก็จะเริ่มขั้นตอนการทำปกด้วยการ ทากาวไปที่ ด้านหลังค่ะ ร้อยนะคะ เราก็จะได้รูปปกนะคะ แทเดมเดม เราก็จะได้สมุดพูดได้นะคะ หลายๆเล่ม
สิ่งนี้นะครับพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับสามารถส่งเสริมให้น้องนะครับได้รู้จักเล่นนะครับพูดคุยแลกเปลี่ยนร่วมกันหรือจะนำมาเล่านิทานให้น้องได้ฟังนะครับจากเรื่องราวต่างๆรวมถึงรูปภาพต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นการสร้างความสุขสนุกสนานในครอบครัวนะครับรวมถึงในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กด้วยนะครับเพราะสื่อนี้เป็นสื่อสร้างสรรค์นะครับสื่อไม่สำเร็จรูปนะครับที่ทุกท่านสามารถนำกลับไปใช้ได้นะครับเพื่อการพัฒนาเด็กนะครับ และถ้าหากท่านนะครับชอบคลิปดีๆเรื่องราวดีๆแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ